อ่ะ เมื่อน้องเพิ่นขอมาเนาะคลิปนี้จัดให้เลยสามสิบหน่วยเด้อมานับน้ำกัน เพิ่นขอมาว่าสามสิบหน่วยเบิ่งเด้อหนึ่ง หาวางให้เบิ่ง สอง สาม ห้า แปด สิบสอง สิบหก สิบแปด สาว สาวสอง สาวสี่ สาวหก สาวแปด สามสิบเนาะ สามสิบหน่วยเพิ่นกล้าขอมาก็กล้าเฮ็ดให้เลย คนหนึ่งก็กะปีก่อนเนาะขาดบ่ได้ <laughs> โอเค สามสิบหน่วยเนาะ ลองเบิ่ง บ่ลองละกินให้เบิ่งเลย เพิ่นขอมาสามสิบหน่วย จัดให้ อยากให้กินหยังเม้นมา ตอนนี้ขอกินอันนี้ก่อนเนาะ สามสิบหน่วยนับเบิ่งนำกันเด้อจังหน่อยว่าโกง อันนี้อาจจะกินเบิดขวดมัน